สวัสดีค่ะ พบกับช่องช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ วันนี้ วันนี้อ่า พ่อขวัญ พ่อขวัญมาเยี่ยมน้องวาเลนไทน์กับแม่ดาวรุ่งนะคะ พุ่นนะมีการ ดมกลิ่นดมกลิ่น
โอ้ที่มันมันสีกัน เต็มเต็มเต็ม เดี๋ยวมันไงวันนี้ว่าโอ้
หนาวค่ะ วันนี้หนาวมากเลย คำนับแล้ว คำนับแล้วขวัญ โอ้โอ้จะมาทำอะไรแม่หนูเนี่ย <laughs> จะมาทำอะไรแม่หนูเนี่ย <laughs> อืม
นมเหี่ยวอยู่แต่ว่าตึงปึ้งเลยวะ
เดี๋ยวกระนมมันจังสี่แหละ
แล้วเบิ่งนมเหี่ยวได้แต่ว่ามันอะ
โอ้โหพ่อขวัญจับที
มันแข็งโป๊กเลยเหรอ เป็นก้อนแล้ว นมมันก้อนแล้วนมมัน
นมออกข้างหน้า
ที่แบบที่
เจ้าก็เบิ่งตอนท้องวาเลนไทน์แหน่นมมันบ่แข็งดิล่ะ
มันแข็งแล้วนี่
นี่มันสิ มันสิลงมาข้างหน้าเห็นบ่นั่น
คือแต่แต่มันมันพูดง่ายๆมันยานอะเนาะมันยานแต่ว่าที่มันเนี่ยลงล้อ
เดี๋ยวง่ายๆคือมันเป็นก้อนแล้ว แม่นบ่ล่ะว่าหันมันบ่ได้แน่นนะตะกี้แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวนี้มันแข็งปกเลยนะ
คุณแม่ คุณแม่
นี่ก็บอกเคยกินยังเป็นปีนะ กิน
เป็นยังไง
ถ้ากินแค่กล้วย
ฮะ พ่อโอมาเยี่ยมแล้วนี่ <laughs> พ่อโอมาเยี่ยม เอ้ย พ่อโอมาเยี่ยมหลาน
ไม่ได้กินกินยากินยาทุกอย่างเนาะ
มาเยี่ยมหลานอยู่ในท้องนะคะ <laughs> ดูคุณแม่วันนี้ลมตี ตีตา
โอ้เอาออกมาหน่อยก็ดีอยู่ บ่บ่ทำนี่เนาะ
ดูน้องวาเลนไทน์ เอา เอาทักทายเนี่ย ทักทายนี่ เออ เออทักทายนี่
บ่ทำนี่เนาะมันหัวมันตั้ง กูก็ทำนี่เว้ย
จากปีเยอะ
เอามาปีเก้าเดือนนี่โอ้
ปีเราเดือนยังอันนี้ก็สามปีแล้วไหม
อันนี้สามปีแล้วเนาะ
บ่สามารถก็สิทำนี่แล้วโอ้เห็นบ่ ปีช่วงปีไง
อยาก อยาก อยากทักทาย
เออสำนันจ้ะ
ทักทาย อะไรคุณแม่
แต่ว่าโอ้เป็นหลักหัวตั้ง หัวมันมันข้อสูงนะ
คุณแม่ คุณแม่สิเอาอีหยังคุณแม่ คุณแม่สิเอาอีของกินบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาสับปะรดให้
โกรธโกรธโกรธ
หนาวทั้งวันเลยค่ะ ตกทั้งวัน
จะมาทำอะไรแม่หนูหรือเปล่า
<laughs> นี่มาเบิ่งทางนี้จังหูจังชัดเจน
เรื่องนั้น
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งกะฟี่กะฟัดใส่เบิ่งอยากทักทายบ่เคยได้จับเบิ่งตัวขวัญมีแต่เบิ่งตาเปล่า นี่เบิ่งจังซี่มันสิฮู้บ่เคยบ่เคยจับเบิ่งเด้อเบิ่งข้างหน้าก็ฮู้
สร้างมันเอาเหมือนมันดูเนี่ยแต่คนจำมันมันแข็งมาเลยเมื่อกี้มันไม่ได้แข็งอะไร
คุณน่ะคอ
ค่อยบ่ค่อยจับหรอก
บ่เคยจับ
ค่อยบ่ค่อยจับเลย
บ่เคยจับจักเทื่อ
มาคนปล่อยธรรมชาติ
เบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งก็รู้แล้ว เพราะว่าแต่กี้บ่เป็นจั่งซี้เนาะ
หัวนมมันตึงแล้ว
มันเบิ่งง่าย
มันเศร้าตรงมันหรอปะ
บ่
มันคือเศร้าหลายหรอปะ
บ่ทันเซายังโยน
ชีวิตมันนี่
ยังโยนอิหยังใส่อยู่
จำเศร้าก็เศร้าเลยให้มันมันนอนแทะเมื่อมันนอนนี่แท้ก็บังคาอยู่ของมัน
เอาดินใต้ไหมลงดินใต้ไหม
คุณแม่ดาวรุ่งดีใจไหมพ่อพ่อพ่อมาริโอมาเยี่ยมนี่ ดีใจไหมคุณแม่ฮะ
ธรรมชาตินะ
จะมาดูหลานในท้องอะนี่
ใช่เลยก็ไม่รู้อะไรเลยงามเลย
<laughs> แม่นบ่ขวัญหลานบ่ฮึฮึอิหยังหลานเลยเนาะ
มีประสบการณ์
ลูกไผ่บ่เยอะ
อะไรฮะ
ฮะบ่แม่นลูกไผ่บ่มาเบิ่งลูกสะใภ้
ใช่เหรอ
<laughs>
ถ้าเขาเป็นผู้ชายเนาะเขาเป็นผู้หญิงเนาะ
เออทั้งเขาเป็นผู้ชายทั้งเราเป็นผู้หญิง
เออบ่ลูกไผ่เนาะ
ลูกไผ่ติดกันนำเนาะขวมทางไปก็เห็นกันเนาะลูกไผ่ลูกสะใภ้ติดกันค่ะแม่แม่ฝั่งนี้ก็แม่ดาวรุ่งฝั่งนู้นก็ใบเตย ใบเตยเอลซิงกำลังตั้งท้องอ่อนๆอยู่
ไปสร้างหน่อยง่ายเนาะ
ห้องนี้เลย
ได้ได้จักเดือนแล้วเจ็ดหกบ่หกเดือน
ลงมาทำอืม
อืม
แดงคือมาแข็ง
สร้างเด็กน้อยมันจั่งซั้นแหละ
ของเขาเลี้ยวบนกับหูเรา
อืมเหลียวเบิ่งก็รู้แต่ว่าดาวรุ่งนี่แต่ตอนหกเดือนบ่รู้เรื่องดอก ยังบ่รู้เรื่องเลย
ลุงไม่ได้ไม่อยู่
มารู้เรื่องตอนนี่สิปีหนึ่ง
มันไม่ค่อยออกให้เห็นมันนะ
หันมันนิ่งแล้วนมใหญ่เลย
เป็นปีนี่
ผมมาจับมันนั้นมันนิ่งเลยนะมันจะไม่แก่นเลย
อันนี้มันออกข้างหน้าเด้ นม นมตังเตาออกข้างหน้า ใช่ไหมคุณแม่
ว่ากันยาไปหาใหม่ก็บ่เห็นมีคนอยู่กับคน น้ำสูง
ครึ้มทั้งวันนะฝนตกทั้งวันนะคะแม่แม่
ตอนมือที่
พ่อควานก็เลยได้มาเยี่ยมแม่ดาวรุ่งเลย
พ่อตัวแล้วก็ เอาหมดเลย
มาเยี่ยมลูกสะใภ้นะคะ
อืม
แม่อ้อมมาดูลูกสะใภ้เจ้าเถอะแม่
ยำแต่ผู้เฒ่า
เอา
แต่หาสิ่งหาเลย
คุยกับแม่ เอฟ ซี อยู่
เหรอ มาดูลูกสะใภ้สิ ไปนั่งอยู่ตรงนั้นจะเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวเป็นอยากเอาผม คือว่าตัวละสี่แสนเนาะ คือนั่นสี่หาตัวตัวละสี่แสน
กินแบบสบายอกสบายใจ มาเยี่ยมลูกสะใภ้กับบ่มีติดอีหยังมาเลยเนาะ
สี่หาตัวหาวะน่ะ ต่างหาพันเขาถึงแสน
ฮะคุณแม่ เนาะมาเยี่ยมลูกสะใภ้แต่ไม่ติดอะไรมาให้กินเลยน่ะ
ที่ทุกคน
ติดอะไรตัวเองยังไม่มีกินเลย
ไม่ติดอะไรมาให้ลูกสะใภ้บำรุงครรภ์บ้างเลย
อ๋อ
หยาผู้สวยผู้เขาอัดให้เข้ากินนะ อัดไว้สร้างมันมันมันยากเลย
อือหือ เอาหันหน้าดูดูพ่อขวัญ คิดถึงคิดถึงมาริโอไหม
ไปโคราช
กลิ่นกลิ่นมากับพ่อพ่อควานนะ <laughs> กลิ่นมากับพ่อขวัญนะ
พอตายพวกมาบ่
ส่งมาส่งมาพัน น้องน้องยางมาทั้งที่ผมมัน
เออเดินไปทางนี้ก็ได้
ย่างไกลๆเด้อฮะต้องไปตกเลย
โอ้ยทำอันคือเนาะคือจังคนบ่เคยอยู่น้ำสร้างนี่เนาะ <laughs>
บ้านไม่มีช้างน้อยเนาะ
อาม <laughs> แม่อ้อมมามามาดูลูกสะใภ้สิ
มีแต่ช้างอุ้ยตกใจ
เขาทักทายเขาว่าแม่อ้อมมาไม่เอาอะไรมาฝาก
ตัวเองยังไม่มีกินเลย
<laughs> มามือเปล่านะ <laughs> ไม่เอาอะไรมาฝากเลยเนาะ เนาะแม่ดาวรุ่งเนาะ ไม่เอาอะไรมาฝากเลย เออ เห็นไหมวาเลนไทน์บอกว่าไม่เอาอะไรมาฝาก
ว่าโอ้ เขาพูดเราจะหาลุง
อากาศดีมากเลย
เหมือนกันกับเหมือนกันกับบ้านโอเลยติดทุ่งนา <laughs> บ้านโอก็ติดทุ่งนาอย่างนี้เหมือนกัน
จะโคตรหนาวเลย
โอ้ลูกแม่ลูกเนี่ยผมเลย
โอ้ยืนขาสั่นอะ
นะ
หนาวมากค่ะแม่แม่จ๋า
โอ้ ไม่แต่แค่ว่ามา
โอ้อันนี้ยังมีแฝด
อ้าวนั่งสนทนาหารือค่ะ
ก็ พ่อดองก็ครับ
หารือว่าจะเรียกค่าสินสอดเท่าไหร่
อย่าเรียกแพงเด้อ
พ่อดอง พ่อดองพ่อดองจะมาเรียกค่าสินสอด
อย่าเรียกแพงนะ เปิดหมวกคืนหามเอิญแพง
โอ้
เอิ้นแพงบ่ได้เด้วิกฤตแบบนี้เนาะแม่ดาวรุ่งเนาะ
แม่ดาวรุ่งยิ่งแบบเอ้ยกระกระดิกหูกระดิกหูใส่บอกใช่ใช่ใช่
เออแม่ดาวรุ่ง เอ้ย ได้กินได้กิน ได้กลิ่นนะเนี่ย ได้กลิ่นมากับพ่อขวัญนะ
อืม
ได้กินเด้
เออธรรมดาเนาะ
อืมน่ะได้กินเด้
พอเถาก็ได้บางนัดมาลูกนึงมาฝากลูกสะใภ้ครับนั่นบางนัดอ้อยนั่นครับนั่น
วางนัดใคร
นั่นครับนั่น
วางนัดใคร
บางนัดพอเถาเพิ่น
ใบเตยเหรอ พี่เอาของใบเตยมาเหรอ
บ่นะ
โยนให้แน่
ได้กล้วยได้กล้วยเป็นได้กล้วยเออเอา
โอ้โอ้ตกใจตกใจ
ตกใจ
ยังตกใจง่ายอยู่
โอ้ย
ตกใจง่ายค่ะแม่แม่เอ้ย
ของขวัญพ่อตาให้เราโอ้ยคำใหญ่เลย แถวดีแต่เยอะ
พ่อปู่ก็บ่เอาอีหยังมาฝากลูกไผ่เนาะ
เราจะเข้าไปว่างหน่อยสิ
ข้าวเหนียวมะม่วง
<laughs> อุ้ยแม่โตกระจาย <laughs> พ่อโอเล่ โยนไปใส่ผู้ใดบุทางพุ่น
มันจะไหนมันอยากหุ่นเนาะ
แล้วก็เอาอยู่เงินมา
คุณแม่ดีใจไหม ดีใจไหมพ่อปูกับแม่ยามาเยี่ยมได้นี่
ไหน
<laughs> พ่อปูพ่อปูกับแม่ยา
แล้วก็คุ้มมัน
<laughs> ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
นัด
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีทุกท่านจ้า